เครื่องปรุงมันไม่อย่างแน่ เดี๋ยวยายหาเครื่องปรุงเด้อจ้ะ หาเครื่องปรุงอยู่ โอ้ยกุ้ง
หลายอยู่
ก้อยกุ้งไปสอนได้บ่บ้าง มันออกจากหนอง อาบอ่าวนี่เลยเนาะ
โอ้ยกูบอกอย่างนี้เนาะฝนตกกินเลย
โอ้ยกุ้งก้อยคือสิแซ่บแต่วะ
ไม่ก็เลี้ยงเอาติล่ะ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น ปู แล้วก็ตะไคร้จ้ะเออนี่ใส่ผักอีตู
ล้างบ่ล่ะวังหัน
ล้างไป ล้างไหม แต่มันมันล้างแล้วแหละ ปูปลาพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆแบบบ้านๆเฮาเลยอ้าวกระโดดออกมาแล้ว
ก็ถึงมันเถอะ
ผักอีตู
ก็ปวดมันนั่นใส่บ่
ใบมะกรูด ว่ามัน ในตู้เย็นหรือมันยุบหมด
หาได้ไม่ใช่
อืมผักอีตู ใส่แล้ว แล้วก็หัวหอม หัวหอมทุบ อืมหัวหอม แล้วก็ หัวกระเทียม เนี่ย กระเทียม พริกเม็ดหั่น
นี่คืออ๋อมันก็รู้ว่า
เออปลาดุกปลาคอ ปลาคอน้อยเอาอุ อุปลาคอน้อย อุปลาเข็งน้อย
อ้าว
อืม
อ้ำหายไปไหนล่ะ
งาม แล้วก็รสดีได้ป่ะ รสดี
รถดี
ใจชู ผงซีรส แล้วก็ ที่ขาดบ่ได้
ไปไหน
คือ น้ำปลาแดก
อืม
ครับน้ำปลาแดก
ก็
ง่ายใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำบ่ให้เนี่ย
เอา มาเสียมัน
ไป
บ่
น้ำเดือดไปน้อยเดี๋ยว
ใส่น้ำปลาแดกแล้วเอาน้ำเหยาะน้อยๆพี่น้อง โอ้ กระโดดดอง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 บัดนี้เอาก้อยกุ้งเต้น กุ้งมีแต่ตัวงามๆพี่น้องพุ่นน่ะ
จับมือนะสา
มีแต่ตัวใหญ่ๆเออ
ให้
น้ำบ่มีแต่
สา
กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราสิไป ล้างก้อยกุ้งพร้อมมื้อนี้มื้อนี้สิได้กินก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย
แม่หนูอยากมือนะสา
เออ หม้อฟดแล้วน้ำมาใส่ เพิ่นไปเอาน้ำอยู่จ้ะโอ้หอม นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดอาหารแบบบ้านๆเฮาง่ายๆอันนี้เพิ่นเอิ้นอุป่าเด้อค่ะ อุป่าอุป่า อืม บ่ไหม้ดอกน้ำหลายอยู่ น่าน ใส่น้ำลงไป วันนี้ก็ รอหม้อฟดปลาสุกกระปรุงได้พี่น้อง นางเสือถ้าได้เล่นเลยก็ร้องเพลงอยู่ นะ
อย่างนี้คือคนเจียวเหรอ
จากนั้นเดี๋ยว แม่บักเอ็มคนบังหันแต่ อันว่ามันแก้วสวยกับเขา น่า แค่นี้ก็สุกแล้วพี่น้อง อูปลาแบบบ้านๆของลูกอีสานบ้านนา อูปลาคอน้อย เฮ็ดง่ายๆแต่ออกมาแต่แซ่บเด้อค่ะกินกับข้าวนี่แซ่บหลาย นี่ หน้าตามีแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาเด้อจ้า